สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาสร้าง ปริซึมกันนะครับ ลักษณะการสร้างปริซึมนะครับเมื่อสร้างเสร็จจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือปริซึม สี่เหลี่ยมนะครับเมื่อสร้างเสร็จนักเรียนจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่าง นี่เป็นตัวอย่างของปริซึมที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือ นี่ครับรูปคลี่ของปริซึมนะครับซึ่ง อันนี้ครูจะส่งให้นักเรียนโหลดใน กลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนต้องโหลดรูปคลี่ปริซึมมาหนึ่งรูปนะครับ อย่างที่สองกระดาษแข็งหนึ่งใบนะครับ อุปกรณ์ต่อไป กรรไกรนะครับซึ่งเราจะเอามาใช้ตัดรูปคลี่ของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปอุปกรณ์อันที่สามที่มีที่นักเรียนต้องใช้ก็คืออันนี้นะครับสีนะครับเป็นสีไม้นะครับ เมื่อเราจะสร้างปริซึมให้มันสวยงามเราต้องใช้การระบายสีของสีไม้พวกนี้นะครับอ่าต่อไป อุปกรณ์นี้สำคัญครับกาวนะครับเราจะใช้กาวในการติดนะครับให้ได้เป็นรูปของปริซึมต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้นักเรียน ระบายสีนะครับระบายสีรูปคลี่ของเราให้มีความสวยงามตามที่ตัวเองต้องการก่อนนะครับอยากระบายสีเป็นสีอะไรลวดลายอะไรก็ตามใจชอบของนักเรียนได้เลยนะครับ อ่า อ่าตอนนี้ครูก็ระบายสีเสร็จแล้วนะครับอ่า ได้อย่างนี้นะครับนักเรียนก็อาจจะนำ ปากกานะครับปากกาที่มันเข้มๆมาตัดเส้นอีกนะอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเกิดความคมชัดนะครับของรูปนะครับ สังเกตนะครับส่วนที่เป็นขอบข้างนอกตรงนี้นะครับครูไม่ได้ระบายสีนะเพราะว่าตรงนี้จะเก็บไว้ทากาวนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ นำกรรไกรมาตัดนะครับตัดตามขอบ ของรูป คลี่รูปนี้เลยนะครับอ่ะมาตัดกันเลยนะครับ อ่า ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะตอนนี้ครูก็ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพับตามรอยตามเส้นที่เราลากเส้นเอาไว้เนี่ยครับเพื่อจะประกอบเป็น ทรงปริซึมนะครับอ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ย ใช้วิธีการ กรีดตามเส้นตรงนี้นะครับ เพื่อมันพับได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยพลิกกลับหลังแบบนี้นะครับ ใช้ไม้บรรทัดนะครับ วางให้ตรงกับแนว แนวของส่วนที่เราจะติดกาวนะครับ ให้ตรงตามเส้นเลยนะครับ ให้ตรงตามเส้นนะ อาจจะใช้ อุปกรณ์อะไรมาช่วยกรีดให้มัน ให้มันมีร่องรอยนะครับ กดไม่ต้องแรงมากนะครับ ให้มี ให้มีร่องรอยรอยในการพับนะครับ เราจะทำอย่างนี้ นะครับ ตรงเส้นทุกเส้นเลยนะครับ เล็งให้ตรงเส้นนะครับ ตรงเส้นแล้วก็ กรีดลงไปนะครับ อย่าแรงมากนะครับ เดี๋ยวจะขาดนะครับ อ่า สองข้างต่อไปก็ ฝั่ง ฝั่งที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะครับ ให้ครบทุก ทุกเส้นนะครับ อ่า ให้ครบทุกเส้นทุก ทุก อ่า แนวของการพับนะครับ อ่า อ่า ทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบนะ อ่า ถ้าทำงี้แล้วนักเรียนก็จะสามารถพับได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ต่อไปเรามา พับกันเลยนะครับ อ่า ตอนแรกก็ อันนี้มาก่อนนะครับ ค่อยๆพับไปทีละส่วนนะครับ อ่า พับตรง ตรงแนวนะครับ ไม่ตรงนะครับ ถ้าพับไม่ตรงเนี่ย เวลาเราประกอบมันก็จะได้รูปทรงที่ไม่สวยนะครับ ตรงนี้นะ ขอบตรงนี้ที่เราติดกาวนะครับ ที่เราติดกาวนี้เราก็พับมาหมดเลยนะ อ่ะ พับ อ่า พับไปเป็นแนวนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ในการติดกาวนะครับ เพื่อการประกอบเป็นรูปทรงปริซึมนะครับ อ่า พับไว้ตรงแนวนะครับ ถ้าพับไม่ตรงแนวเนี่ย เวลาประกอบมันจะ จะได้รูปทรงที่ไม่สวยนะครับ ต่อไป ตรงแนวตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงแนวตรงนี้เราจะพับตามแนวตรงนี้ ทั้งหมดนะครับ พับตรงเส้นเลย พับตรงเส้นนี้ พอพับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้มาประกอบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาประกอบดูนะครับ ด้านข้างฟุบ ก็จะได้เป็นรูปทรงปริซึมนะครับ เป็นปริซึม อ่า เดี๋ยวเรามาติดกาวกันก่อนนะครับ อ่า กาวมาเลยนะครับ เวลา ติดใส่กาวนักเรียนไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เอาแค่พอดีพอดีนะครับนะ เราจะติดตรง ตรงส่วนนี้นะครับ แตะไว้นิดๆหน่อยๆนะครับ เราจะติดตรงนี้ทุกด้านนะครับ พอได้ครบทุกด้านเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะ เมื่อทากาวครบทุกด้านแล้วนะครับ นักเรียนก็เอามา ประกบติดกันนะครับ แบบนี้นะครับ ค่อยๆติดทีละด้านนะครับ พยายามให้ติดแล้วให้มันตรงกันพอดีนะครับ ทับสนิทกันพอดีนะครับ ไม่ ไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ถ้าเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย เวลาประกอบปุ๊บมันจะไม่สวยนะครับ ให้ทับสนิทพอดีนะครับ ส่วนที่เหลือก็ ด้าน ส่วนหน้าตัดตรงนี้นักเรียนก็ พับไปเลยนะครับ เรามีกาวอยู่แล้ว ตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ถ้าเราวางไม่สนิทเนี่ย ปริซึมที่ได้ก็จะไม่สวยนะครับ ติด อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ด้านสุดท้ายนะครับ ด้านสุดท้าย ฝั่งนี้ก็ ติดลงไป <laughs> นี่เรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็จะได้ปริซึมนะครับ เรียบร้อย อันนี้มีชื่อว่าลูกบาศก์นะครับ ปริซึมทรงนี้ก็คือลูกบาศก์นะ จากนั้นแล้วเราจะเอามาติด ลงในกระดาษแข็งนะครับ ติดแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วก็เขียนชื่อนะครับ เขียนชื่อปริซึมนะครับ อ่ะปริซึมนี้มีชื่อว่าลูกบาศก์นะครับ แล้วก็เขียนว่า ลูกบาศก์นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ นักเรียนทำเสร็จนักเรียนก็ถ่ายรูปส่งครูได้เลยนะครับ